สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้จะมาพูดถึงการที่นักมวยเซ็นสัญญาเข้าร่วมศึกใหญ่ ONE Championship ต่อเนื่องจากแลมโบ้เล็กแล้วก็เพชรจีจ้าเลยโดยต้องย้อนไปในเหตุการณ์ ONE ลุมพินี สิบหก วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับยอดภูผาเจอกับยักษ์อังเดรโคมอฟยอดภูผาพูดบนเวทีหลังจบการชกโดยการน็อกนักมวยหุ่นอวตารจากดาวแพนโดล่าไปว่าขอขอบคุณคุณชาตรีที่มอบโบนัสให้แก่ผม สามแสนห้าหมื่น แต่ผมอยากจะได้โอกาสเข้าไปชกใน ONE ใหญ่ครับผมพอจะมีโอกาสไหมครับคำกล่าวของยอดภูผานะครับออกมาจากใจอย่างแน่นอนเขาแล้วก็อีกสองคนที่ได้แชมป์ Road to ONE นะครับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปีที่แล้วยอดภูผานะครับแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทซึ่งปัจจุบันก็ลดลงมารุ่นแบนตัมเวทเด็ดดวงเล็กสอสมหมายรุ่นฟลายเวทแล้วก็เซเลสภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับมวยหญิงรุ่นอะตอมเวทที่ตอนนี้ใช้ชื่อเต็มตัวว่าเซเลสอันเซนอย่างยอดภูผานะครับมาถึงวันที่เขาชกนี้นะผ่านมาหลายเดือนก็ยังเงียบๆในเรื่องของการเซ็นสัญญาเข้าชก ONE ใหญ่ ในเมื่อการได้แชมป์ Road to ONE นะครับนอกจากจะมีเข็มขัดแชมป์แล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับ ONE Championship นะครับเป็นการเซ็นสัญญาแล้วก็สัญญานั้นมีมูลค่าถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์แล้วครับหรือว่าประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทแต่การที่แลมโบ้เล็กนะครับเซ็นเป็นฝ่ายชายเป็นคนแรกไปแล้วนะครับแล้วก็เพชรจีจ้าเซ็นเป็นฝ่ายหญิงคนแรกนักมวยแชมป์ Road to ONE ทั้งสามคนนะครับก็อาจจะต้องการความชัดเจนในตรงนี้ยอดภูผาก็เลยรวบรวมความกล้านะครับพูดเสมือนทวงถามแล้วก็เราก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของนักมวยนะครับในเมื่อเป็นแชมป์แล้วก็พวกเขาทำได้แล้วเนี่ยว่าเมื่อไหร่จะมีการเซ็นสัญญาเซ็น เอ็ม โอ ยู จะให้สามเสียงของพรรค Road to ONE เนี่ยเข้าร่วมรัฐบาล ONE Championship ไหมถ้าพูดตามอารมณ์การเมืองก็ต้องว่าแบบนี้เลยนะครับในการเปรียบเทียบซึ่งหลังจากยอดภูผานะครับพูดความในใจไปในค่ำคืนที่เขาชกเสร็จนะเสมือนยอดภูผานะครับตะโกนบนหน้าผาที่เป็นศรรามเทพิทักษ์ตะโกนว่าเหินฟ้ายังไม่ทันข้ามวันดีเลยนะครับ Facebook โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับต้นสังกัดของยอดภูผาก็มีการโพสต์ Facebook บอกว่ายอดภูผาได้เซ็นสัญญาไปต่อย ONE ใหญ่แล้วสุดยอดมากคือไม่มีการประกาศบนเวทีนะแต่ว่าโปรโมเตอร์เดียเนี่ยก็ออกมาโพสต์ออกมาเป็นเรื่องของหลังบ้านเป็นเรื่องของหลังไมค์ที่มีการตกลงกันไปแล้วนะครับจากนั้นก็จะต้องมีการสื่อสารออกมาอย่างเป็นทางการแล้วก็เมื่อวันพฤหัสที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับที่ห้องสื่อมวลชนสนามมวยลุมพินีเนี่ยศึก ONE Championship ก็ทำการมีพิธีการเซ็นสัญญากับแชมป์ทัวร์นาเมนต์มวยไทย Road to ONE ของทั้งสามคนอย่างเป็นทางการนะครับก็มีทั้งเสี่ยเปรมแล้วก็เสี่ยปลายนะครับเป็นสักขีพยานในการเซ็นสัญญาด้วยซึ่งเสี่ยเปรมก็บอกว่าเดี๋ยวจะมี Road to ONE ซีซั่นสองแน่นอนจะมีการแถลงข่าวในเดือนมิถุนายนนี้ครับหลังเซ็นสัญญาแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไปดูเส้นทางคร่าวๆของแต่ละคนนะเริ่มที่คนแรกนะครับเซเลสฮันเซนนะครับสาวออสเตรเลียแชมป์ Road to ONE อะตอมเวทหญิงเนี่ยหลังจากเซ็นสัญญาเมื่อวันพฤหัสที่ สิบแปด นะครับวันที่ สิบเก้า นะครับเธอมีคิวชกพอดิบพอดีเลยใน ONE ลุมพินีครั้งที่ สิบเจ็ด เจอกับเดนนี่ฟอสจากสหราชอาณาจักรผลคือเซเลสเอาชนะคะแนนไปแบบไม่เอกฉันท์นะครับเรียกได้ว่าได้เลือดกันเลยดูการชกจบนะครับต้องบอกตามตรงนะครับว่าเซเลสถ้าฟอร์มแบบนี้นะจะขึ้น ONE ใหญ่เนี่ยเธอจะยับเยินมากกว่านี้หลายเท่าแน่นอนน่ะเพราะตลอดการชกนะครับการปล่อยหมัดให้มีน้ำหนักหรือว่าทิศทางการปล่อยหมัดเนี่ยต้องแม่นยำต้องไวเนี่ยแอดมินเห็นแล้วบอกได้เลยนะว่ายังสอบไม่ผ่านในสายตาแอดมินเพราะตลอดการชกนะครับจะเห็นท่าทางการต่อยของเธอแล้วหงุดหงิดใจอ่ะมีความรู้สึกสังหรณ์เลยครับว่าเธอขึ้น ONE ใหญ่เนี่ยเธอจะไหวไหม เพราะในระดับ ONE ใหญ่ที่เธอขึ้นไปต่อกรนั้นนะครับมีมวยที่เหนือชั้นกว่า Road to ONE หลายเท่านะเหนือชั้นกว่า ONE ลุมพินีอีกอะแค่เธอไปเจอแชมป์คนปัจจุบันอย่างโรดิเกรสนี่ก็เรียกได้ว่ายากมากแล้วในการที่จะกระชากแชมป์อ่ะแล้วในรุ่นนี้ก็ยังมีสแตมแฟร์เทคหรือแม้แต่แชมป์คิกบ็อกซิ่งที่อาจจะข้ามฟากมาอย่างเจเน็ตทอสอีกทั้งล่าสุดนะเพชรจีจ้าก็เซ็นเข้าไปร่วมด้วยอีกคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าโคตรยากอ่ะในการที่เซเลสจะลุ้นแชมป์ซึ่งเซเลสก็เคยถูกเพชรจีจ้าต้อนตือปักศอกแตกเละเทะแพ้แตกมาแล้วนะก็โอเคอยู่นะครับใน ONE ลุมพินีเราเห็นเซเลสนั้นหัวใจเขาเด็ดเดี่ยวมากนะครับในใจที่เรียกได้ว่าเป็นนักมวยที่โคตรสู้เลยโดนก็เป็นเดินยิ้มสู้ตลอดแต่ว่าร่างกายมันโดนหนักๆอ่ะมันก็ยับแน่นอนการป้องกันตัวก็ไม่ได้ดูดีไปเท่าไหร่เลยเซเลสได้ขึ้น ONE ใหญ่เนี่ยแต่สิ่งที่อยากให้ทำอย่างยกใหญ่เลยนี่ก็คือการ overhaul นะฮะเปลี่ยนทุกอย่างใหม่ให้หมดไม่อย่างนั้นนะครับไปเจอมวยที่เกรดสูงกว่าใน ONE Championship เนี่ยโอกาสที่เธอจะยับเยินเนี่ยสูงมากๆคนต่อมานะครับเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเป็นแชมป์ Road to ONE รุ่นฟลายเวทสองไฟท์ใน ONE ลุมพินีนะครับก็ชนะคะแนนทั้งสองไฟท์นะครับการเข้าสู่ ONE ใหญ่เนี่ยแล้วจะไปให้ถึงแชมป์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเหนื่อยมากเพราะแชมป์ในรุ่นนี้นะครับเป็นระดับมหาหินนะครับว่าที่ค่าตัวสิบล้านอย่างรถถังจิตเมืองนนท์มวยหน้าใหม่อย่างเด็ดดวงเล็กเนี่ยอย่าเพิ่งรีบร้อนไปเจอเลยนะในรุ่นนี้ต้องใจเย็นมากๆนะครับในการรอเวลาไปให้ถึงแชมป์ดีที่สุดเลยคือเข้าไปต่อยแล้วค่อยๆเอาชนะนักมวยคนอื่นไต่เลเวลไปก่อนเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์กระดูกมวยและต้องหาจุดขายอาวุธหนักของตัวเองให้เจอนะครับยิ่งการนับการน็อกด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการออกหมัดหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยต้องขัดเกลาตัวเองให้หาคุณสมบัติข้อนี้ให้จงได้ให้เร็วไวแถมรุ่นนี้นะครับก็ยังมีซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าและอนาคตอันใกล้นี้นะครับไม่แน่ก็จะมีนักมวยหุ่นอวตารนะครับนาบิวเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยอีกคนนึงเรียกได้ว่ารุ่นนี้โคตรยากเลยสำหรับเด็ดดวงเล็กคนสุดท้ายนะครับยอดภูผาวิมานแอร์นะครับเป็นแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับปัจจุบันลดมารุ่นแบนตัมเวทเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรค Road to ONE น่ะสามเสียงของ Road to ONE เนี่ยมีเขาเนี่ยแหละเป็นคนตะโกนบนเวทีนะครับว่าขอโอกาสเมื่อไหร่จะได้เซ็นสักทีนึงสามไฟต์ใน ONE ลุมพินีนะครับยอดภูผาพิสูจน์แล้วว่าการเป็นแชมป์ Road to ONE นั้นเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะคู่ต่อสู้นั้นโดนหมัดเขาจนน็อกใน ONE ลุมพินีเนี่ยก็เรียกได้ว่าผ่านการทดลองตามหลักวิทยาศาสตร์ไปเรียบร้อยแล้วครับว่าหมัดยอดภูผานั้นน่ะใครโดนเข้าไปนี่ก็นิ่งเป็นหลับขยับเป็นชักอ่ะยอดภูผาประกบเจอกับใครก็สนุกแน่นอนนะในบรรดารองแชมป์ทั้งห้าคนในรุ่นแบนตัมเวททั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศก็อย่าเพิ่งรีบร้อนไปชิงกับแฮกเกอร์ตี้เลยนะเอาเป็นว่าค่อยเป็นค่อยไปสร้างกระดูกมวยเพื่ออนาคตระยะยาวดีกว่าแล้วก็มีอีกคนนึงครับที่ว่าถ้าไม่จำเป็นนี่ก็คงไม่ต้องเจอกันหรอกนั่นก็คือแลมโบ้เล็กชออาจารบูลที่เพิ่งเซ็นสัญญากันไปก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าทั้งคู่เป็นมวยของโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรเหมือนกันงานนี้ก็อยู่ที่ผลงานวาสนาบุญญาธิการของยอดภูผาหรือว่าทั้งสองคนเนี่ยแหละว่าอนาคตเนี่ยใครจะมีสิทธิ์ได้ไปชิงก่อนและจะชิงกับแชมป์คนไหนแชมป์จะเปลี่ยนมือจากแฮกเกอร์ตี้ไหมเมื่อถึงเวลานั้นและนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับที่เรียกได้ว่าโคตรล่าช้าของแอดมินเลยที่แฟนมวยเนี่ยเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองรู้กันไปกว่าสิบวันแล้วเนี่ยถ้าแฟนมวยทราบมาก่อนหน้านี้แล้วก็ถือว่าผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับตามลีลาการพล่ามคีโมของแอดมิน สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ